ปลดล็อกรถแล้วอยู่บนรถเลยคอยดู
เธอไปไม่รู้ล็อกรถด้วยล็อกยาง
ล็อกแล้วครับ
ใครปีนขึ้นยิงเลย
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยมันโกง
เนียนเนี่ยเนียนพี่ไห่พี่บุญกว้างตายอีกแล้วอ่ะ
ตัวโดนเหรอพี่
ไหนอะทำไมอะทำไมตาย
นอนตายอยู่ดี
พี่กว้างตัวโดนเหรอ
เขาน่าจะสลบอะคะเนื่องจากแบบว่าลมแดด
โอเคเอายัง
เข้ามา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 
พร้อมพร้อมพร้อม
เหมือนเดิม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 
มา
จัดไปจัดไป
ทำอะไรอ่ะ
จัดไป
นัวเลยใช่ไหมนัวเลย
นัวเลย
ถามว่ากันงี้แล้วผมเปิดก่อนแล้วกันพี่
ไอ้ลูสีถ้ามึงเบียดออกไปได้นะบอกเลยนะกูไม่ให้มึงไม่ให้เงินรางวัลมึงเลยนะ
เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
ไปไป
เริ่มเริ่มเอ้ยยูป้า
ต้องไปธุระต้องไปธุระ
โอเคโอเคโอเค หุ่นรถโยกแล้วโอ้โหมันต่อยกับรถโยกเลย
จริงพี่คอนพี่คอนพี่คอน
เอาพี่คอนเอาพี่คอนเอาพี่คอนก่อน
ทำไมฉันโดนผีตีอยู่
โคนัวโคนัว
โคตรนัว
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ใครใช้
มาดิมาดิไอแดงมันเป็นนักสู้
มีคนเนียนมีคนเนียนมีคนเนียน
คนเนียนพิงกำแพงยิงได้ไหม
ยิงเลย
ยิงได้ไหมพิงกำแพง
ยิงเลย
โอ้โหไอแดงมันเป็น
ปิงสู้ปิงสู้ปิงสู้
ไอเขียวมันเป็นนัง
ปิงสู้ปิงสู้
โอ้ยพี่
ปิงเอาปิงเอาปิงสู้
โอ้ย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 จะ
เอาว่ายังไง
ลูซิเฟอร์ลุง
ปิงสู้
ลุง
สู้ค่ะ
ตาชาสู้ตาชา
มีคนเนียน
ลงเนียนลงเนียนลงเนียน
ไหนใครเนียนล่ะ
เดี๋ยวจอนนี่สู้ๆจอนนี่
เอ้ยใครต่อยกูออกมาเนี่ย
มีคนเอามีคนเอา
เฮ้ยจอนนี่
เอาหน่อย
ปิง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 
เอายังไงยังไงเอาไงเอายังไง
แล้ว